ฟ้าหลังฝนจงโชคดี3 2 1ไป ไปลงไป ไปถือทิศทาง
ฟ้าหลังฝนนะครับ
ล่างงามๆลูก40รอฝางหัวแย้มนะครับ โอ้ไฟยังบ่แย้มบ่เปิดนะครับ ระบบหลังใน รูปลักษณ์รูปแบบ ควันบ่ออกข้างหัวนะครับ ควันออกจากดากจากก้นบังนะครับ
โอ้ยหัดปากเป็นว่ามันหัวบ่เปิดพุ่นละ
เอาน้ำเปล่านะครับขวดหนึ่ง
การเคลื่อนตัวก็ถือว่าช้าอยู่ครับ หัวออกหน่อยๆนะครับ
ออกน้อยๆแล้วบ้าน
ออกแล้ว ออกหน่อยๆนะครับ
หมุนเปิดนะ
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปเบื้องต้นหางดี มากหน่อยติดตามครับ
หางดีนะครับ
เปิดหัวนี่เปิดกระปิดกระปอยนะครับ140คะแนนผ่านไป
140ผ่านไปนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆ มันเลือกตัวเองก็จ้า นี่ดีกว้างดีครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆเลขมันสูงนะครับ เลข70บอธรรมดา
บ่แม่นของเอาง่ายปานใด
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
เบิ่งกันไป
180ผ่านไป
180ผ่านไปครับ
ตาพอเบิ่งได้นะครับ
ครับผม
เหยียบตาเฮีย
จ้องไปในพื้นขาวบางๆมันจะมีจังหวะเหลื่อมให้พี่น้องเบิ้งนะครับ
210คะแนนผ่านไป
210
เบิ้งด้านขวามองที่เป็นพื้นขาวๆแจ่มๆนะครับ ขาวพื้นน้อยนะครับขาวน้อยๆแจ่มๆนะครับ ไหลย้อนขึ้นมาหาพี่หาน้อง ทิศทางลงโล่งเป็นโล่ง230ผ่านไป ทางของท่องอยากให้มาเบิ้งนะครับมาเบิ้งกลางอากาศในนี้ทีบ้าง ของท่อง มาว่ากันเบิ้งดูสัก
250ผ่านไป
คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆนิ่มๆ โยกเบาๆลงเบาๆ270ผ่านไป ขออีกร้อยน้อยๆนะครับ
นั่นแนวไปเรื่องเสาได้เป็นร้อย
ให้เส้นขาวมันแย่งไปแย่งได้ท่านเด้อเส้นขาวไปแย่งสั่นๆงอๆนะท่าน
ประมาณ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเจ็บแก่เบาๆ
ทองท่องฟันท่องแล้ว390แพ้เดียวขึ้นเลย อย่าเน้มไก่ท่าน300ผ่านไป
300ผ่านไปนะครับ
โอ้ของคือสิคมเนื้อวัน โอ้ขันคมเลยยานแล้วยานแล้ว
90ใจตั้งว่า90ใจ90ใจตั้งว่า
มันจะได้หลายก็เหมือนว่านอยู่ดอก
20ผ่านไป วนเด้อวนเด้อวนเด้อ
มันได้หลายก็เหมือนว่านอยู่ดอก
วนนะครับต้องวนต้องวนนะครับ
วนแล้ว วนแล้ว
บางจังหวะมีเสียวนะครับ30ผ่านไป บางจังหวะมีเสียวนะครับ กำลังจะหลุดจากพักขาวที่อยู่เหนือพระอาทิตย์ขึ้นไปทางด้านขวานะครับ40ผ่านไป นี่จังหวะนี้มีเสียวนะครับนี่ เบาไว้ลูกเบาไว้เบาไว้50ผ่านไป อย่าเดียงนะลูกอย่าเดียงนะ
มันวนลงวนเอาอึ๊บอึ๊บ
อย่าเดียงนะลูกอย่าเดียงนะ
อึ๊บอึ๊บวนลูก
60ผ่านไป อย่าเดียงนะลูกนะ อย่าเดียงนะลูกอย่าเดียงนะลูกอึ๊บไป7 8 9 70ผ่านไป ใครแน่
โอ้ ย
เดี๋ยวครับนะครับ ตามลงมา ตื้อ380คะแนน
380นะครับ